สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ ติดลบสิบองศาได้ เดี๋ยวอีทกับพี่หมีจะไปเล่น <laughs> เล่นอะไร เล่นสไลด์กันค่ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง
เดี๋ยวเราต้องเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อไปยังเมืองแล้วก็ต่อรถไฟไต่เขากันค่ะ เช้านี้อากาศดีมากเลย ถึงแม้ว่าจะหนาว ดูแสงแดดสิคะ ละมุนเนาะ ปีนี้สวิตเซอร์แลนด์ฝั่งตะวันออก หิมะตกหนักมากค่ะ ในรอบสิบปีไม่ได้ตกอย่างนี้มานานแล้ว หิมะฟูมากๆเลย วันนี้คนสวิสดีใจมากๆเลยค่ะ จะได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง ดูถนนเมนหลักเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดไปเยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าหิมะตกเดี๋ยวมันก็มาใหม่ ตอนนี้เราได้ขึ้นรถบัสแล้วค่ะ กำลังเข้าในเมืองใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง ดูเมืองสิคะ เต็มไปด้วยหิมะเลย ช่วงนี้เราจะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่มาตักหิมะบนถนนนะคะ ตีสี่ตีห้าเลย เพื่อทุกคนจะได้เดินทางสะดวก บ้านอีทอยู่ในเขตของแคว้นซังกาแลน เป็นพื้นที่ชายขอบติดกับแคว้นอัปเพนเซลอัลเซอร์โรเดน ซึ่งเมืองอัปเพนเซลเนี่ยเขาจะอยู่สูงกว่าเรา ดังนั้นเราต้องนั่งรถไฟของ Appenzell Bahnen ขึ้นไปค่ะ เห็นหิมะเมืองด้านล่างเยอะขนาดนี้ ลองคิดสิคะว่าเมืองด้านบนเนี่ยจะเยอะขนาดไหน วันนี้เป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ที่เมืองอัปเพนเซลนะคะ แต่เราจะมุ่งหน้าไปที่เนินเขาเส้นทางชมวิวค่ะ ที่นั่นมีชื่อว่า Stoss ซึ่งตลอดการเดินทางของรถไฟไต่เขา เขาจะมีสถานีรถไฟเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆ กระจายตัวอยู่บนนี้ค่ะ ถ้านั่งรถไฟไต่เขาขึ้นมา เราจะใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ที่นี่วิวจะสวยทุกฤดูเลยค่ะ บางทีคนที่นี่ก็จะเดินเขาจากข้างล่างขึ้นข้างบน จากข้างบนลงข้างล่าง สลับกันไปอย่างนี้ล่ะค่ะ ซึ่งในฤดูหนาวมันจะพิเศษกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่าพวกเราจะได้เล่นสกีกับสไลด์แบบไม่ต้องเสียค่าเข้าเลย แต่ต้องเอาสไลด์มาเองจากบ้านนะคะ คืออินไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนแถวเนี้ยต้องมีสไลด์ติดบ้านกันแทบทุกหลัง ไม่ต้องไปลานสกีใหญ่ๆ เสียตังค่าเข้า เจอผู้คนแออัดเยอะๆ แถมได้นั่งรถไฟขึ้นลงเล่นสไลด์วนได้ทั้งวัน เป็นความสุขเล็กๆของคนที่นี่ค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาแห่งความสนุกกันแล้ว เราไปชมบรรยากาศการเล่นสไลด์กันเลย วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เล่นไปเดินชมวิวเมืองไป ใครเหนื่อยก็พัก หลายๆคนก็สไลด์ลงไปถึงเมืองด้านล่างเลยค่ะ แล้วขึ้นรถไฟจากต้นทางขึ้นมาใหม่ หรือจะนั่งรถไฟจากสถานีตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วขึ้นไปบนยอดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับอีทกับพี่หมีวันนี้คงไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวต้องนั่งรถไฟกลับเข้าเมืองเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ